มันคือโอกาสอย่างนึงตอนนั้นนะที่เขามาขอไอ้นี่ผมอะผมก็ยังคิดอยู่เลยว่าผมมันจะไม่ทำตอนแรกอะผมกะจะไม่ทำแล้ว ผมกะจะเลิกแล้วครับตอนนั้นน่ะก็คิดไปคิดมาก็ไอ้คิดโดนหลอกว่าวะอ่ะก็ลองดูแล้วกันก็เลยคว้าโอกาสนั้นไว้ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น stream แทนครับ มันคือโอกาสชีวิตอะครับจังหวะชีวิตมัน
มีพี่หานทัฟฟี่
อืม
เดวิลที่สุ่มเสี่ยงครับเมื่อกี้น้องบอกว่าอาจจะใช้เวลาเยอะเหมือนกัน
เอาออกไปเลยเอาออกไปเลยเอาออกไปเลย
เดวิลเป็น3
นี่
จานพิงค์เป็น4แล้วก็ปาร์เกอร์5คนครับตอนนี้
โอเค ออกให้หมดเลย
โอเคต้องให้เป๊ปมาออกลุง
โอเค
หรือลุงเอาออกเองก็ได้
งั้นมึงบอกเป๊ปก็ได้
ที่
ไม่ใช่ปาร์เกอร์ปาร์เกอร์
ได้ครับเดี๋ยวผมบอกให้5คนทั้งหมด
โหเยอะอยู่เนี่ย5 คน
เยอะครับเยอะ แล้วเมื่อกี้มาโคถามว่ามาโคถามลุงเอง
ว่า
ที่เข้าอยู่ฟรีดอมเมื่อกี้
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
แต่มันไม่มันมีแค่ค้อนบอก5นะครับลุง
ไอชิโร่ขึ้นให้อ่ะไม้บอก5พอ
นอนมันขึ้นแค่ที่ฟรีดอมอย่างเดียว
เมื่อกี้ไอ้นั่นผมให้ไปเทคกับมาโคมานะ ไอ้ที่มันจะมาขอเข้ากัน
เดี๋ยวดูไอ้เซิร์กก่อนเดี๋ยวกูไปชวนไอ้เซิร์กมานะครับครับยากันก่อนไปได้ดอก เรามีอยู่แล้วนี่หว่าโอ้ยเชือกเกาะเต็ม
ไงนี่ลูกพี่มายัง
จะไม่ว่างอ่ะแล้วคือ
กี่คนนี่5คนเลยเหรอ
5คนตอนนี้
พี่เดเขาดูแลแม่ไงมันอย่างเงี้ย
ไอ้แป๊กไอ้เวฟไปไหนเนี่ย
พี่เวทครับ น่าจะไม่อยู่แล้วมั้งครับลุง
ขาด5 คนไอ้ตอนไม่มีคนนึงไอ้ตอนไปแล้วเหรอ
พี่ต๊อดเนี่ยครับยืนอยู่นั่นนะครับที่ใส่หน้ากากครับลุง
ไหนวะ
นี่ครับนี่
ใส่ชุด
ไอ้ต๊อด
เฮ้ยพี่ต๊อดลุงเรียกพี่ก็ตอบดิพี่ต๊อด
โอ้ยเฮียหยิ่งขนาดนี้เฮียไม่ได้เจอกันนาน
ดูดิใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
วันนี้เขาไม่ค่อยอยากคุยกับใครนะครับเห็นใครชนอะไรเขาด่ามั่วไปหมดเลย เหมือนอารมณ์ไม่ค่อยดีครับ
ดูหน้าก็รู้แล้วเนี่ยเครียดมากเลยเนี่ย
ไล่พัดปะเนี่ย ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
โอ้เฮีย มันเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยวะไอ้แฟง
เหมือนเวลาตอนเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีเขาเป็นงี้ตลอดเลยครับ
ใช่
เอาใจไม่ถูกเลย
เขาจะแยกเขี้ยวใส่
โอ้โห
ดูขนาดลุงคุยกับเขาเขายังไม่คุยเลยครับ
แยกเขี้ยวอย่างเดียวเลยอะดูดิ
ดูเขาไปแต่งตัวดิครับเนี่ยเป็นแบบเนี้ย แบบเครียดเกินนะครับแล้วเขาให้ผมเปิดเพลง
แล้วชุดทำไมขาดลุ่ยขนาดนี้เนี่ย
ก็เขาเครียดนะครับลุง แล้วก็เขาก็บอกพาพี่ไปแต่งตัวหน่อยก็แต่งมาเป็นทรงนี้เลย แล้วก็บอกว่า
ลุงสวัสดีครับ
ทรงดิบดิวะ
ลุงสวัสดีครับ
เออมึงเอาใครเข้ามาเนี่ยสล็อตบ้างอยู่เยอะอยู่นะ4-5 คนเลย
เอาลีโอมาครับเพราะว่ามันทำได้แค่2 คนครับขึ้นปืนให้หลุยบวก5แล้วครับแล้วก็ลีโอครับ
โอเคมึงเอาเข้ามาเลย
เอาไม้ ครับลีโออยู่ไหนอะน้อง เดี๋ยวผมเปลี่ยนชุดก่อนนี่
ลีโอไหนอะลีโอในดัตเหรอ
ลีโอเนลเมสซี่
<laughs> ไม่ใช่ครับลุงเดี๋ยวผมเปลี่ยนเสื้อมามันเลื้อนเกินครับแป๊บนึง
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับลีโอไหนเนี่ยมึงอยู่เสียไม่ได้เหรอ
ใช่ครับใช่
โอเคโอเค
เอลีโอแนะนำตัวดิ คือน้องมาจาก MD ครับ
ได้ดีเป็นไงบ้างเนี่ย
AMD เหรอครับอยู่ที่สตาร์คอมมูโลเพครับเล่น25สล็อตครับ
อ๋อโอเค แต่ตอนนี้ ตอนเราเข้ามาก็ขาดสี่ใช่ปะขาดสี่ใช่ไหมหรือว่าถ้ารวมคนในแก๊งที่เอามาจากไอฟรีดอมด้วยนะขาดเท่าไหร่ขาด3ปะ
ขาด3ครับลุง ลุงให้ยศผมก็ได้ผมได้ออกให้หมดเลยครับ
เลขอะไรครับ
มึงเลขที่เท่าไหร่จิ๋ว
ผมเลขสี่พี่เลขสี่
เลขสี่
ยศนี้สี่เหลี่ยมออกไม่ได้
อันนี้ได้ไหม
อันนี้ยศเดิมครับไม่ได้ครับลุง
แล้วมันลอง
จะต้องเป็นรองหัวหน้าเดียว
ขาดสี่ ขาดสาม แล้วน้องมึงมีอาวุธอะไร
อะไรยอด อะไร
มีน่าจะมีสวิตเบดไม้ห้าแล้วก็ปืนนะครับผมไม่แน่ใจว่าปืนบวกอะไรแต่เมื่อกี้ไป test อาวุธกับมาโคมาโคบอกลุงว่าเป็นไง
มีแพ้ผม10-3แล้วก็ไม้แพ้ผม5-1ครับ
อืม
ยังก่อนแล้วกันถ้าอย่างนั้น
ยอด ยอดไม่ต้องมา
นี่กับเยี่ยมอะแต่ว่ามีดมันชนะมึงได้3เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดอยู่นะ
ผมกล้าครับลุงอย่างนี้มีดผมไม่ค่อยได้เล่นเลยครับ
เอาเหรอ มึงไปหา test คนในแฟนมาดิไปไอ้ปาร์คมึงไปหามาดิ มึงสองคนอะไปหามาดิไปหา test มาดิไอ้ปาร์ค
ได้ครับ
เออมึงไป test มาดิ
ลุงคงให้ผมออกครบห้าเลยเนาะ
เออ
ไปมา
ไอ้ตีเหรอ
ไม่เรื่องของผู้ใหญ่ไปก่อน
เลยครับ
โอ้โหไอ้สัส
ไปก่อน
พี่โพสดิ พี่ฟ้าโพสดิ หาคนมีอาวุธครบเครื่อง เออ
พี่ลองคิดดูนะว่าตอนที่เอ้ยย้อนไปก่อนผู้ใหญ่คุยธุระกันเอ้าไอ้นี่ไม่รู้เรื่องนะฟ้องลุงนะ ฟ้องลุงนะไป พี่คิดดูนะ ตอนที่พี่เหม่ออ่ะ ผมอ่ะเป็นคนหิ้วพี่ขึ้นมาข้างบนนี้ อ่ะ แล้วพอลุงถามปุ๊บผมบอกลุงว่าอ๋อพี่ตอนเขาเหม่อครับไปเข้าห้องน้ำอย่างนี้
เดี๋ยวค่าที่แสน
ใช่ใช่
โอเคน้องขอบคุณมากขอบคุณมากไม่มีใครรับหลังนะ
ไม่มีครับพี่
ครับ
ฮะ โอ้ พี่ก็ยังไม่ว่า สงสารมัน
ไอ้ตอนแต่ไอ้นู่นอ่ะมันเอามึงใหญ่เลยอ่ะไอ้หัวม่วงอ่ะ
เออนั่นน่ะ
นั่นแหละ
เห็นไหม
ถามไอ้แฟง
ทีหลัง
ผมบอกแล้ว
มันเอามึงยับเลย
ผมจะไม่ให้อะไรมาแล้ว
มันบอกว่ามึงอะยิงสัตว์
เออ
กูคุยด้วยไม่ตอบและไอ้แฟงมันก็บอกว่าลุงพี่ตอนไปเข้าห้องน้ำครับ
ใช่ครับ
โอเคน้องโอเครู้ละ
พี่รู้ไหม
ได้ครับลุง
พี่รู้อยู่นะ
ผมเพิ่งให้น้องมันไป 2M เมื่อวานที่หลังผมไม่ให้อะไรมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแฟงที่แม่งลิ้นสองแฉกจริงๆไอ้เหี้ย ทำไมลิ้นมันแม่งหลุดจัดเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยแฟงแม่งลิ้นแม่ง ไอ้เหี้ยแฟงนี่แม่งตัวเลื้อนเลยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยหลุดจัด
คุยกันบ้างไหมพี่
เยอะไหนอ่ะ
ไปหามาเลยเอาตี้มึงไปหามาดิ
อะไร อะไร
เก่งๆไอ้ไนท์ไปด้วยไป3 คน
ได้ครับ
ไปหามา
ไอ ต้องมีอะไรบ้างครับอาวุธฝีมือเวลาใช่ไหม
ฝีมือตัวฮา
ตัวฮา
ตัวรั่ว
ตัวรั่ว
เก่ง
อาวุธนี่ต้องมีไหมครับลุงอาวุธ
อาวุธต้องมี
อาวุธจำเป็นไหมโอเค
ต้องมีสิเฮียไปหาเลย
มีคนนึงมันมีคนนึงอยู่ครอบครัว Leopard มันบอกว่าลุงเคยจะชวนมันเข้าแก๊ง
เอานักรบงบแก๊งได้ไหมครับลุง
อะไรนักรบอะไรนะ
นักรบงบแก๊งได้ไหมครับลุง
โอ้ยเหี้ยคนทับเต็มเลย
อ๋อ
มีไม้ภูบวก5ฉลามวอพื้น
ไปเทสเลย
ไปวอโซนเลยไป
ไปวอร์โซนเลยไป
เดี๋ยวหากัน